เรื่องราวตอนนี้ทุกคนมะม่วงเบาดูนะฮะมีน้ำแข็งเย็นแล้วนะฮะแบบจะกรอบๆนะฮะถ้าเราแช่น้ำแข็งนะฮะแล้วก็จะมีน้ำน้ำพริกกะปิเอ่อน้ำตาลแว่นนะฮะของพี่สาวตูโมะดุกดุกดุยตำให้เมื่อกี้เดี๋ยวพี่จะกินนะเรื่องราวตอนนี้มะม่วงเบานะฮะทุกคนพูดแล้วน้ำลายไหลเนี่ยไอเดียก็บีกายบอสงามบีก็ จะลองชิม นี่ อืม อืม Sedap weh, sedap mah. Minat tak? Tak pasti nak. <laughs>
Dah lah.
Hmm, sedap. Buat batu banyak tak lagi ni. Jaga apa kan? Hmm. อร่อยมากทุกคน กินก่อนนะฮะเรื่องราวตอนนี้มะม่วงเบาอร่อยเวอร์ปังเวอร์ทุกคน